สวัสดีค่ะเพื่อนยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาเจอกับพี่มิกวันทางช่อง YouTube Good My Store 15 ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามให้ด้วย ใครอยู่แวะมาทักทายพูดคุยกันได้นะคะ เดี๋ยวนะคะ มองไม่ค่อยเห็นนะเนี่ย <laughs> วันนี้ไลฟ์ใน StreamYard นะคะ ใน StreamYard วันนี้มีหัวข้อประเด็นที่น่าสนใจนะ ที่อยากที่จะมาเล่าสู่กันฟังนะคะ อยากหาแฟนฝรั่งอเมริกันนะ หรือว่าชาวอเมริกานะ แนะนำ10 แอปหาคู่ยอดนิยมในอเมริกาให้กับในหลายคนได้เข้าไปลองเล่นกันดูนะคะ ลองเล่นกันดูว่าคุณ เผื่อคุณชอบนะ ใครอยู่ก็แวะมาทักทายกันได้นะคะ เรามาไล่กันดูจากอันดับ1ถึง10 กันนะคะ จากอันดับ1ถึง10 กันว่ามีแอปหาคู่ไหนที่น่าสนใจบ้าง คือในบรรดา 10 แอปหาคู่ที่พิมพ์จะพูดต่อไปนี้นะคะ ก็คือคุณนั้นสามารถที่จะเล่นได้ ในไทยนะคะ เรามาดูกันก่อนเลยนะคะ 10 แอปหาคู่มีอะไรมั่ง อย่างที่ในหลายๆคนทราบนะ พิมพ์เคยพูดไปแล้วนะคะ ว่าอเมริกาเป็นประเทศที่ค่อนข้างที่จะใหญ่ 50 ประเทศก็คือ50 รัฐก็คือเหมือนกับ 50 ประเทศเลย ประเทศเขาใหญ่มาก อย่างเท็กซัสที่พิมพ์อยู่เนี่ย มีเมืองเล็กๆน้อยๆคือเมืองเยอะมาก และอีกอย่างนะคะ การเล่นเว็บเดทออนไลน์หาคู่นะ ในอเมริกานั้นค่อนข้างที่จะได้รับความนิยมและได้รับความนิยมมากๆ ดังนั้นนะคะ โอกาสที่เรานั้นจะ ไปเจอคนที่ใช่ก็มีเยอะมากขึ้น นอกจากเราจะ search ในเว็บต่างๆ ในเว็บพวกนี้ก็เป็นอีกที่หนึ่งที่คุณนั้นสามารถเล่นได้นะคะ เรามาดู อันดับที่ 10 ก่อนนะคะ Coffee Meet Bagel Coffee Meet Bagel เป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นแอปหาคู่ที่เชื่อม Facebook เข้ากับแอปนะคะ เข้ากับแอป ดังนั้นหากกรณีที่คุณต้องการที่จะเล่นเว็บนี้นะ แอปนี้นะ พิมพ์แนะนำให้คุณนั้นทำการสมัคร Facebook ใหม่นะคะทำการสมัคร Facebook ใหม่ เพื่อที่จะเข้าไป ลิงก์เป็นสมาชิกของแอปนี้ เพราะบางคนนั้นก็คือคุณใช้ Facebook เพื่อการทำงานทำธุรกิจทำอะไรในหลายอย่างที่มันเป็น Personal ส่วนตัวมากๆ ดังนั้นนะ การที่จะเชื่อม Facebook เข้ากับแอปหาคู่นั้น มันอาจจะไม่โอเคสักเท่าไหร่ ดังนั้นพิมพ์แนะนำนะคะ ให้คุณนั้นนะคะ ก็คือ สมัคร Facebook ใหม่แล้วก็เชื่อมนะคะ Coffee Meet Bagel นะคะ ก็คือเขานั้นก็คือคุณสามารถสร้าง Account ได้ฟรี แต่ทั้งนี้นะคะเขาก็จะมี Premium Subscription ก็คือการเป็นสมาชิกนะคะ ราคาอยู่ที่ประมาณ 35 เหรียญ ตอนนี้ rate ประมาณ 35 รวม tax ไปก็จะประมาณ 1,000 ต้นๆนะคะ 1,000 ต้นๆสำหรับการเป็นสมาชิกแบบพรีเมียมนะคะ ซึ่งเรานั้นนะคะ ข้อดีของเขาก็คือ CEO หรือว่าคนที่คิดเนี่ยเป็นผู้หญิง เป็นทีมผู้หญิงทั้งหมดนะคะของ Coffee Meet Bagel เนี่ยก็คือเป็นชาวจีน 3 คนนะ ดังนั้นคุณก็สามารถที่จะมองหากเราจ่ายเงินนะ คุณก็จะเห็นว่าใครมากดโปรไฟล์ของคุณ แล้วก็มีโอกาสที่เรานั้นจะติดตาม เพื่อ match ในอนาคตนะคะ แอปที่ 9 นะคะแอป Hinge Hinge นั้นเป็นแอปที่น่าสนใจอีกแอปหนึ่งโดยส่วนตัวพิมพ์ไม่เคยเล่นมาก่อนนะสองแอปนี้เพิ่งเป็นแอปน้องใหม่นะคะเพิ่งเกิดไม่นานนะคะเกิดไม่นานหลังจากที่แต่งงานไปแล้วนะคะ ถึงเจอนะคะ เป็นแอปที่ฟรีนะคะเป็นแอปที่ฟรีแล้วเราก็สามารถเล่นแบบเสียเงินได้เช่นกันนะคะ ราคานะอยู่ประมาณเดือนละ 10 เหรียญ 10 เหรียญถึง30 เหรียญหรือประมาณ350 บาทถึงประมาณ 900 ถึง 1,000 บาทนะคะสำหรับแอปนี้นะแอปนี้ก็น่าสนใจนะคะ ค่อนข้างที่จะ popular ในอเมริกามาก นั่นหมายถึงว่าคนก็เข้าไปเล่นกันเยอะ แล้วก็คือมีโฆษณาทางทีวีนะ ก็คือในอเมริกาเขาค่อนข้างที่จะ open สำหรับในเว็บหาคู่พวกนี้ ดังนั้นคุณจะเห็นนะคะว่าในแอปหาคู่นี้นะคะเขาจะมีการโฆษณาทางทีวีนะคะ โฆษณาทางทีวีแอปนี้ก็น่าสนใจมากเพื่อนๆลองไปโหลดกันเข้ามานะคะ กดแบบนี้เลยนะ กดแบบนี้เลย แอปที่ 8 นะ แอปที่ 8 Elite Single Elite Single นั้นค่อนข้างที่จะไม่ค่อยมีคนพูดถึงสักเท่าไหร่ แต่คุณสามารถโหลดที่ไทยได้นะคะ โหลดที่ไทยได้ ซึ่งนะคะก็คือ Elite Single นั้นก็คือราคาไม่ถูกนะพิมพ์ใช้คำนี้นะว่าราคาไม่ถูก นั่นหมายความว่า หากกรณีที่แอปไหนที่ราคาค่อนข้างที่จะสูงขึ้นมาหน่อย นั่นหมายความว่าเขาค่อนข้างที่จะคัดคนที่จะไปจอยนะคะ ราคาอยู่ที่ประมาณตีไปนะคะ ประมาณพันต้นๆนะคะสำหรับ Light Premium นะคะ Premium Light Membership นะคะ แล้วนอกจากนี้ก็ราคาประมาณ 46 เหรียญก็รวมๆก็ประมาณ1,400 บาทต่อเดือนนะคะ ก็คือคุณนั้นก็คือจะสามารถที่จะส่งข้อความส่งอะไรในหลายอย่างนะคะ ซึ่งมันก็จะมีอะไรในหลายอย่างให้เราเห็นหากพิมพ์จำไม่ผิดนะเขาจะมีเพจ Facebook ที่ลงในไทยด้วยนะสำหรับ Elite Single นี้พิมพ์ไม่เคยเล่นเว็บนี้นะคะ ไม่เคยเล่นเคยเข้าไปอ่านรีวิวในหลายครั้งก็เป็นเว็บที่น่าสนใจนะคะที่น่าสนใจพอสมควร แอปที่ 7 นะ Plenty of Fish นะคะ Plenty of Fish พิมพ์ไม่แน่ใจนะว่าที่ไทยนั้นสามารถที่จะโหลดแอปได้หรือไม่ หรือว่าเล่นผ่านเว็บไซต์ได้ เพราะว่า Plenty of Fish เป็นแอปที่แบบ พิมพ์เคยเล่นพิมพ์บอกเลยนะคะ ว่าเป็นแอปที่แบบว่าโอเคมากนะคะโอเคมากคุณสามารถเล่นได้แบบฟรีแล้วก็เสียเงินได้นะคะแบบฟรีนั้นก็คือคุณสามารถอ่านข้อความได้คุณสามารถส่งข้อความได้คุณดูได้ถึงขนาดที่ว่าผู้ชายนั้นเขาอ่านข้อความที่คุณส่งไปหรือเปล่าอ่านไปแล้วเขาลบหรือว่าเขาอ่านไปแล้วเขาเก็บเอาไว้คือมันเป็นแอปที่แบบเป็นเว็บไซต์ที่แบบน่าสนใจมากและเป็นเว็บไซต์ที่ยาวนานมากนะ Plenty of Fish เนี่ยเป็นของแคนาดานะหากจะไม่ผิดนะเป็นของแคนาดาหรือหากผิดก็ขออภัยนะคะเคยเข้าไปเล่น เมื่อหลายปีก่อนแล้วก็ค่อนข้างที่จะชอบเมื่อก่อนเมื่อสมัยก่อนๆตอนที่เดินสายฝอนะผู้หญิงไทยฮิตมากแอปนี้เว็บนี้นะคะ Plenty of Fish หรือว่า POF เนี่ยเพราะอะไรเพราะว่าก็คือหนุ่มๆมันเยอะเยอะมากนะคะหนุ่มเยอะแล้วนอกจากนี้นะคำถามละเอียดมากนะคะหากกรณีที่คุณจะกรอกข้อมูลนะพี่บอกเลยนะคะว่าใช้เวลาพอสมควรราคานะคะก็คือ คุณจะเห็นนะคะว่า2เดือนนี่ประมาณ30ประมาณตีไปเลย40เหรียญหรือประมาณเดือนละ600บาทนะคะเดือนละ600บาท4เดือนคือหากสมาชิกเราอยู่นานคือเราจ่ายนี่ไม่ใช่เป็นการแบ่งจ่ายนะเป็นการจ่ายครั้งเดียวนะคะจ่ายครั้งเดียวดังนั้นนะคะมันก็จะหารกันไปแต่นี้ราคานี้ยังไม่รวมภาษีนะคะเป็นอีกเว็บไซต์หนึ่งที่น่าสนใจแล้วก็พิมพ์เชียร์เลยนะคะว่าลองเข้าไปดูในหลายคนก็จะบอกว่าชีวิตเนี้ยฉันเล่นแต่แอปหาคู่คุณขา หากกรณีที่เรานะคะสิงสถิตอยู่ในแอปหาคู่มันก็เจอหน้าเดิมๆเจออะไรต่างๆที่แบบว่าเป็นแอปฟรีหรือเว็บฟรีที่แบบหน้าเดิมๆอย่างเงี้ยเราลองลงทุนอะไรดูสักตั้งดูนะคะเราลองจ่ายเงินดูเดือนละ1,100 1,200ให้เต็มที่เลย3เดือนหรือว่า4เดือนหรือว่า5เดือนเนี่ยไม่เจอเราค่อยเลิกนะคะไม่ใช่ว่าเราจะสิงสถิตจะเล่นแต่ฟรีอย่างเดียวเพราะคุณไม่รู้นะคะว่าเนื้อคู่คุณอยู่จะอยู่เว็บไหนนะคะเมื่อก่อนนี้ผู้หญิงไทยเจอผู้ชายจาก Plenty of Fish กันเยอะแล้วก็เยอะมากๆนะคะ ข้อต่อมานะคะแอปที่6แอป Zoosk แอป Zoosk เนี้ยนะคะก็คือพิมพ์เคยลงไปในคลิปแล้วก็มีผู้หญิงไทยแน่หลายคนเจอสามีจากเว็บนี้แอปนี้นะคะแอปนี้นะคะไม่ฟรีนะ เล่นแบบเสียเงินก็คือหากกรณีที่เรานั้นสมัครสมาชิกน้อยนะ1เดือนก็จะแพงกว่า3เดือน3เดือนก็จะแพงกว่า6เดือนแล้วก็12เดือนนะคะราคามันก็จะลดลงอย่างที่พิมพ์บอกนะคะว่าบางครั้งเราไม่รู้หรอกว่าหากเราลงทุนไปแล้วเราจะยอมเสียเวลาทำไมตั้ง 3-4 ปี 5 ปีมันเล่นอยู่กับที่เดิมๆไม่เสียเงินสักทีนะคะเราพอลงทุนได้ก็ลงทุนไปนะคะลงทุนไปแล้วเราอาจจะเห็นผลเพราะพิมพ์เห็นในหลายคนนะคะที่ย้ายที่สิงสถิตแล้วก็เจอพิมพ์นะเล่นเล่นทุกที่ <laughs> พอสุดท้ายไปเจออีกเว็บหนึ่งคือคนเราไม่รู้เนื้อคู่เราจะอยู่เว็บไหนนะแนะนำเลยนะคะอันดับที่6ที่ได้รับความนิยมอันดับที่5 Tinder Tinder เป็นอีกแอปหนึ่งที่คุณนั้นสามารถเล่นได้ฟรีแล้วก็เสียเงินนะคะพิมพ์มี แฟนคลับพี่คนหนึ่งนะเขาเจอสามีเขาจาก Tinder แล้วเขาย้ายไปอยู่ไอซ์แลนด์นะหลายไอซ์แลนด์แกทำงานศาลปกครองสูงสุด แล้วก็ลาออกจากงานแล้วก็ไปอยู่กับสามีที่ไอซ์แลนด์นะคะเป็นอีกแอปหนึ่งนะคะที่สามารถเล่นได้ทั้งฟรีและเสียเงิน คือพี่บอกก่อนนะคะว่าทุกแอปนะทุกเว็บหาคู่มีทั้งคนดีแล้วก็คนไม่ดี คุณนั้นสามารถที่จะไปเลือกเอา ดูเอาพิจารณาเอานะคะว่าคนแบบไหนทุกที่มันมีสแกมเมอร์หมดนะคะมันไม่ใช่หมายความว่าแอปบางแอปมันจะไม่มีอะไรพวกนี้มันมีหมด ดังนั้นนะเราก็เลือกแล้วก็พิจารณาเอานะคะ ราคาก็ตั้งแต่ 10 เหรียญถึง 30 เหรียญก็คูณ 35 ไปนะคะ ตีไปเลย 35 นะ เพราะรวมค่า tax ค่าภาษีอะไรด้วยต่างๆนะคะ ก็ประมาณอัตราแลกเปลี่ยน 35 ดังนั้นพิมพ์แนะนำนะคะ แอปที่ 5 ที่ค่อนข้างได้รับความนิยมใน Tinder นะ โดยส่วนตัวนะเคยไปปัดนะ เพราะมันสามารถปัดซ้ายปัดขวาได้ <laughs> นะคะ แอปต่อมานะคะ Bumble Bumble พิมพ์ชอบตรงหนึ่งตรงที่ CEO เป็นผู้หญิง แอปนี้นะคะ CEO เป็นผู้หญิงดังนั้นเขาจะออกอะไรที่แบบว่าเป็นแนวผู้หญิง Bumble นี้นะคะก็คือเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะคะ ก็คือเป็นผู้หญิงนะที่ส่งที่ติดต่อหาผู้ชายก่อน คือเราประมาณว่าเรามี choice เรามีทางเลือกของเรา ดังนั้น Bumble เนี่ยก็คือเรานั้นสามารถที่จะเป็นแอปเดียวที่ผู้หญิงนั้นสามารถที่จะมีสิทธิ์ส่งข้อความหาผู้ชายก่อนนะคะ หมายถึงว่าผู้ชายน่ะยัง ไม่สามารถส่งหาได้นะหากพิมพ์จะไม่ผิดนะคะ Bumble นะคะ หากกรณีที่คุณไม่เสียเงิน คุณนั้นสามารถที่จะ search ได้ในรัศมี 100 กิโลเมตร ในรอบตัวของคุณ แต่หากกรณีที่คุณเสียเงินนั้น คุณสามารถ search ได้ไปไกลมากขึ้น จากต่างประเทศเราอยู่ไทยเรา search ไปอังกฤษไปเนี้ยแต่หากเรา ก็สามารถที่ search ไปได้ทั่วโลก ดังนั้นมันขึ้นอยู่กับระยะมันขึ้นอยู่กับ ว่าเราจะจ่ายเงินหรือเราไม่จ่ายเงิน หากเราจ่ายเงินเราก็จะ search ได้ไกลมากขึ้น หากเราไม่จ่ายเงิน เราก็จะ search ได้แค่ในบริเวณเดียวกัน ดังนั้นนะคะ เป็นอีกแอปหนึ่งที่ค่อนข้างได้รับความนิยมมากนะคะ Bumble แอปต่อมานะ OkCupid OkCupid พิมพ์บอกก่อนนะคะว่าเป็นแอปที่พิมพ์ค่อนข้างที่จะเชียร์เพราะพิมพ์ลงสมัครให้กับไหนหลายคนล่าสุดที่มีคนหนึ่งใช่ไหมนะคะเขาเจอ คู่มั่นของเขาเขายังไม่แต่งงานคู่มั่นของเขาจากอังกฤษหลังจากที่เขาไปเล่นได้ประมาณไม่ถึงเดือนนะเขาก็ตอนนี้เขาก็มั่นหมายแล้วเหมือนกับจะทำเรื่องไปย้ายไปอยู่อังกฤษ OkCupid เมื่อก่อนตอนที่พิมพ์เล่นนะคะมันฟรี 100%นะคะแต่ตอนนี้คือมันก็มีเล่นได้ทั้งฟรีแล้วก็เสียเงินนะมันเล่นได้ทั้งฟรีแล้วก็เสียเงินนะคะราคาก็คือแล้วแต่ว่าเรานั้นจะระยะเวลาที่เราเป็นสมาชิกนานแค่ไหนอย่างที่พิมพ์บอกนะคะว่าบางครั้งเราก็จำเป็นที่ต้องลงทุนพิมพ์นั้นเล่นเว็บไทยนะเมื่อก่อนนะมันเป็นไทยเลิฟลิงใช่ไหม ไทยเลิฟลิงไทยเฟรนลี่ไทยคิส เว็บฟรีทั้งหลายนะเล่นมาหมดมันก็ไม่เจอ มันจะไปเจอ <laughs> พิมพ์ไปเจอสามีจากเว็บนี้นะ OkCupid เมื่อประมาณ 12-13 ปีที่แล้ว ดังนั้นพิมพ์อยากจะบอกนะคะ บางครั้งเราสิงสถิตอยู่ที่เดียว เราไม่มีทางที่จะรู้นะ ดังนั้นย้ายที่สิงสถิตไปเล่นที่อื่นๆนะ อันนี้นะคะ OkCupid แนะนำเลยนะคะ ตั้งแต่สมัครมาให้ผู้หญิงไทยแน่หลายคนเจอสามีระยะไปอยู่ต่างประเทศเยอะมากนะคะ จากแอปนี้นะ อันดับต่อมาอันดับที่2 eHarmony eHarmony ค่อนข้างที่จะได้รับความนิยมมาก eHarmony นะคะ เนื่องจากว่าเขาคำถามที่ถามในเว็บไซต์ค่อนข้างที่จะเยอะ พอมันเยอะแล้วราคามันก็ไม่ถูก คุณเห็นราคาใช่ไหม เขาไม่มีสมาชิกเป็นรายเดือน1เดือน2เดือนหรือ3เดือน เขาตีเป็น6เดือนไปเลย ตีเป็น6เดือนเมื่อคิดคำนวณดูแล้วนะ6เดือนนี่ประมาณ 2,000 มันไม่เยอะนะ ตกเดือนละ200นะคะ ตกเดือนละ200 แต่ว่าเราก็จ่ายเป็น6เดือน เท่าที่พิมพ์เคยสมัครมานะ คุณเอ็นนะ คุณเอ็นเขาเล่นมาหลายเว็บแล้วเขาไม่เจอ เขามาขอให้พิมพ์สมัคร eHarmony ให้เขาไปเล่นเขาจ่ายไป เมื่อก่อนนะมันมีสมาชิก1เดือน แต่ตอนนี้มันไม่มีแล้ว แกจ่ายไปนะคะ1เดือน แล้วแกก็ไปเจอสามีแกนะคะ หลังจากที่ไปเล่นได้1เดือน ดังนั้นพี่อยากจะบอกนะคะว่าคุณไม่รู้ว่าเนื้อคู่คุณจะอยู่ตรงไหน ลงทุนลองแรงดูนะคะ <coughs> ว่าเรานั้นจะสามารถสิงสถิตได้ที่ไหนสำคัญแล้วก็สำคัญมากๆ eHarmony ค่อนข้างที่จะได้รับความเชื่อถือเยอะเพราะคนน่ะเจอสามีกันเยอะจากเว็บนี้นะ คุณไปอ่านรีวิวดูได้เลยนะคะ eHarmony พิมเคยไปเล่นให้กับลูกค้าแน่หลายคน <laughs> เป็นคำแน่หลายคนก็เข้าไปดูนะคะ มันก็โอเคแนะนำเลยนะคะ แอปที่2เนี่ยน่าสนใจมากๆนะคะ อันดับที่1นะพลาดไม่ได้นะคะสำหรับ match.com match.com มีพี่เอ็นที่เขาอยู่ไอโอวาใช่ไหมหรือโอไฮโอนะโอไฮโอใช่ไหมที่เขาย้ายมาอยู่อเมริกา ที่เขาเจอสามีเขาที่สามีเขาเป็น chiropractor นะคะ ที่เป็นเหมือนหมอจัดกระดูกอะแกก็เจอสามีแกจาก match.com แต่ match.com พิมพ์บอกคุณก่อนนะคะว่า หากกรณีที่คุณสมัครผ่านมือถือ คุณต้องเล่นผ่านมือถือ หากคุณสมัครผ่านคอม คุณต้องเล่นผ่านคอม คุณจะเล่นทั้งมือถือแล้วก็คอมใน account เดียวกันไม่ได้ คือล่าสุดที่น้องคนหนึ่งมีปัญหานั้นก็คือเขานั้นจะเอาเขาสมัครผ่านมือถือแล้วจะไปเล่นผ่านคอมมันเล่นไม่ได้ ดังนั้นนะคะ ต้องเลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่ง ราคาก็ไม่ถูกนะ match.com สมัยก่อนนู้นๆนะคะ มันฟรี ช่วงแรกๆนะ พวกเว็บหาคู่พวกนี้เป็นฟรีหมด แต่ช่วงนี้ก็คือหลังจากนั้นมันก็อัปเกรด match.com นี่ซื้ออะไรนะ ซื้อ Tinder ซื้อ eHarmony ไม่ใช่ eHarmony ไม่มีใครซื้อเขาไม่ขายนะคะ match.com นั้นซื้อ Tinder ซื้ออะไร OkCupid มาอยู่ในกลุ่มเดียวกัน แล้วเขาก็ขายหุ้นแล้วพิมพ์ก็ซื้อหุ้นของ Match ด้วยนะ <laughs> ที่มีหุ้นของแมทด้วย ดังนั้นราคาก็ตามนี้ 1 เดือนก็จะสูงขึ้นมาหน่อย 3 เดือนก็จะถูกลงมา 6 เดือนนะคะ แล้วก็ 13 เดือนตกหาก 12 เดือนนะ คุณจ่ายไปประมาณ 6,000 6,000 7,000 คุณลองเล่นดู 1 ปีเนี่ย เอาเต็มที่เลยนะคะทำงานพิเศษหาเงินพิเศษมาจ่ายเลยประมาณ12 เดือนเนี่ย 1 ปีเนี่ยประมาณ 6,000 กว่าบาท 7,000 กว่าบาทนี่มันจะไม่เจอเชียวเหรอนะคะ เราเล่นตลอดแล้วเข้าไปเช็คเข้าอะไรตลอด ดังนั้นพี่อยากจะบอกนะคะว่าบางครั้งมันก็ต้องลงทุนนะจะมัวสิงสถิตแต่เว็บฟรีอย่างเดียวไม่ได้หรอกค่ะคุณ เพราะว่าเราก็แก่ขึ้นไปเรื่อยๆเว็บฟรีมันก็มีหน้าเดิมๆเดิมๆเดิมๆนะคะ ดังนั้นเราก็ต้องย้ายถิ่นฐานกันหน่อยนะ อันนี้ก็เป็น 10 แอปหาคู่ยอดนิยมของอเมริกานะ พี่บอกก่อนนะคะว่า ไม่ว่าคุณจะเล่นเว็บไหนคุณก็มีโอกาสที่จะเจออเมริกัน แต่หากเป็นเว็บพวกนี้นะคะ ที่แบบคนเข้าไปเล่นกันเยอะ มันก็มีทำให้เรานะมีโอกาสได้เจอมากขึ้น อย่างที่บอกนะคะว่าเว็บ แอปอันดับ 3 ที่พิมพ์เจอสามีนะคะในหลายคนเขาก็เจอกันนะอันนี้ก็เอามาให้เป็นไอเดียสำหรับในหลายคนนะ ก็เล่นอย่างมีสตินะสติมาปัญญาเกิดนะ ไม่ใช่ว่าแอปฟรีๆแล้วมันจะไม่มีบักสำลีนะ มีทุกที่นะคะ ไม่โอนเงินให้ใครทั้งนั้นนะคะ ไม่ให้ใครยืมเงินจ้านะคะ ไม่ให้ใครยืมนะคะ ใครจะยืมเงินนะคะ อย่าให้หัวมันยืมนะคะ ดังนั้นใครอยู่ก็แวะมาทักทายจ้าคุณกุ้งนะคะ คุณซูซี่นะคะ คุณอูนะคะ จ้าคุณจูนสวัสดีค่ะ จ้าพี่เปียนะคะ ขอบคุณค่ะค่ะ พี่เทียมจันทร์นะคะ ค่ะ คุณทัศนานะคะ ทำไมคะคุณกรวี เพราะอะไร จ้าคุณจูนนะคะ เพราะอะไรคุณถึงสมัครใหม่ไม่ได้ตามปกติแล้วนะ พิมพ์จะพูดนะคะว่า ใน FF หาคู่ทั่วไปนะหากกรณีที่เรา ปิดโปรไฟล์ เราใช้อีเมลใหม่มันก็สมัครได้ มันไม่มีเหตุผลอะไรที่เราจะสมัครไม่ได้นะคะ ไม่มีเหตุผลอะไรที่เราจะสมัครไม่ได้ ดังนั้น ก็ลองดูเหตุผลมันนะคะไทยคิวปิดนะ <coughs> ก็สามารถสมัครได้นะคะ ต้องดู ใครมีคำถามขึ้นมาได้นะคะ ใครมีคำถามขึ้นมาได้นะคะ เมื่อเช้านี้ที่พิมพ์ลงช็อตไปนะ เมื่อเช้าเนี้ย นะคะ เข้ามา inbox ทาง TikTok นะ ที่เขาบอกว่าแฟนฝรั่งเขานั้นแต่งงานกับอดีตภรรยาแล้วเลิกลากันไม่มีลูกด้วยกันนะ เลิกลากันแล้วก็จำเป็นที่ต้องส่งเสียเลี้ยงดูอดีตภรรยาเก่าทุกเดือน หากกรณีที่ผู้ชายนั้นมาแต่งงานกับเราจดทะเบียนสมรสกับเราแล้วจะทำให้สัญญานั้นมันยุติลงหรือไม่นะคะสิ่งหนึ่งที่คุณจำเป็นที่ต้องดูนะว่าฝรั่งนะ ในหลายๆประเทศ เขานั้นจะส่งเสียเลี้ยงดูอดีตภรรยาเก่าของเขาตอนที่หย่ากันนะ ดังนั้นนะการแต่งงานใหม่ไม่ได้ทำให้สัญญาหรือข้อ ตกลงนั้นมันยุติลง เพราะตอนที่หย่ากันนะนั้นนะคะ ก็คือจะเป็นการหย่าโดยชั้นศาลมันจะเป็นคำสั่งศาลเป็นข้อตกลง ดังนั้นนะเขาก็จะส่งเสียของเขาไปอาจจะเป็นตลอดชีวิตหรือว่า 10 ปี 20 ปีหรือ 30 ปี เพราะมีพี่คนหนึ่งเขาแต่งงานกับสามีของเขา สามีเขาอะทำงานได้เงินเดือนเยอะ เขาส่งเสียอดีตภรรยาเก่าเดือนละ 2,000 เหรียญหรือประมาณ 70,000 บาททุก ตลอดชีวิต ตลอดชีวิตหากพิมพ์จำไม่ผิดนะคะ ตลอดชีวิตเลยสำหรับเคสนั้น ดังนั้นนะอันนี้คือเป็นความรู้ที่คุณจำเป็นที่ต้องรู้นะคะ คุณเป็นเมียใหม่ที่จะเข้าไปในชีวิตของผู้ชายนะ คุณต้องรับได้กับเรื่องนี้นะคะ คุณจะไปงี่เง่าเต่าตุ่นว่าเนี่ย ฉันมาเป็นเมียใหม่คุณจะมาไม่ส่งเมียเก่าไม่ได้อะไรต่างๆ เพราะว่ามันถือว่าเป็นผิดข้อตกลงนะคะ จ้าคุณต้อมนะคะ สวัสดีคุณต้อมนะคะค่ะ คุณฟ้านะคะ ดังนั้นอันนี้มันเป็นข้อตกลง แล้วเมื่อเช้านี่พิมพ์เข้าไปใน กลุ่มของ เขาเรียกว่าอะไรนะ สาวไทยในยุโรป มีปัญหา ลูกเลี้ยงกับเมียเก่า นะคะ คือมันเป็นปัญหาโลกแตกที่คุณนั้นไม่มีทางที่จะเอาชนะได้นะพิมพ์พูดตรงๆเลยนะ หากกรณีที่คุณจะดิวกับเมียเก่าลูกติดเนี่ย มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะเซนซิทีฟมาก บางคนคิดว่าเฮ้ย หากกรณีที่ลูกเลี้ยงเขาโตแล้ว <coughs> พ่อแม่เขานั้นก็คือไม่ได้ส่งเสียแล้ว โอกาสที่มันจะมาหรือว่าแยกกันไปอยู่แล้ว โอกาสที่จะมาเป็นตัวบ่อนทำลายนี่เป็นมันคงจะไม่มี พิมพ์จะเล่า case study ให้ฟังนะ เมื่อก่อนตอนที่เดินสายฝอใหม่ๆใน สาวไทยในกลุ่มสาวไทยที่หาแฟนต่างชาตินะคะ เขาจะเรียกว่าเว็บLady Inter ก็มีผู้หญิงคนหนึ่งมาแชร์น่าสนใจมาก story ของเขานะ เขานั้นแต่งงานกับผู้ชาย เพราะเขาคิดว่าลูกเลี้ยงนั้นนะคะโตเป็นสาวแล้วอายุ 25 ปี ก็คือเขาไปอยู่แต่เขาก็คงไม่มาวุ่นวาย ปรากฏว่าไม่ใช่ค่ะ ลูกเลี้ยงนี่นะมันมาหาไผ่ พยายามที่จะแบบว่า เอาพ่อกับแม่จับมา คู่กัน จับมาคู่กันบ่อยๆ ครั้งนะคะ ก็คือเมียใหม่นี่กลายเป็นหมาหัวเน่านะคะหมาหัวเน่าเมื่อกรณีที่เขานั้น คือเขาพยายามที่จะดึงพ่อแม่ให้เขาให้กลับมา ดังนั้นนะสุดท้ายท้ายสุดผู้หญิงไทยก็ต้องยกธงขาว อย่ามองนะคะว่า ลูกเลี้ยงเนี่ยจะดีบางคนมันก็ร้ายนะคะบางคนมันก็ร้ายแล้วมีพี่คนหนึ่งเขาก็แต่งงานไปอยู่กับสามีเขาแล้วมีลูกเลี้ยงวัยรุ่น โอ้นรกแตกนะคะนรกแตกดังนั้นมันเป็นอะไรที่แบบว่าต้องดูให้ดีๆนะคะ พวกลูกติดพวกนี้ทั้งหลาย แต่พิมจะบอกนะคะ หากเป็นเด็ก โอเคยังจะต้องเลี้ยงดูแต่เด็กเขาจะรักนะแต่หากพวกโตเนี่ย มันจะยาก กับกว่าพวกเด็กพวกเด็กคุณอาจจะเหนื่อยแต่เขาจะรักคุณหากคุณดีกับเขาคุณอะไร take care เขาอะไรอย่างดีเนี่ยเด็กจะรักแต่หากเป็นเด็กโตเนี่ยมันจะมีความ challenge มันมีความท้าทายมากขึ้นเขาก็มาบ่นในเรื่อง ลูกเลี้ยงกับเมียเก่านะคะว่ามีปัญหาการอะไรนู่นนี่นั่นแต่สิ่งสำคัญมากที่สุดนะพิมจะบอกนะคะว่าลูกเขานะยังไงคุณก็ไปชนะเขาไม่ได้นะ เพราะลูกคือเขามีกันและกันก่อนที่จะมามีคุณนะดังนั้นอันนี้ฝากไว้ให้คิดนะคะคุณจะไปดิวกับพวกลูกเลี้ยง เมียเก่าเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบ ยากที่จะชนะเขาอะนะคะ ก็ต้องทำใจต้อง อดทนนะ หากคิดจะคบพวกลูกเลี้ยงพวกลูกติดพวกนี้นะ นะคะ ใครมีคำถามขึ้นมาได้นะพิมพ์กำลังดูคำถามนะคะ ใครมีคำถามขึ้นมาได้นะคะ <coughs> เดี๋ยวตั้งแต่ป่วยโควิดเนี่ย ก็ไม่หาย <laughs> ไม่หายยังเห่าไม่หายอยู่เลยนะคะ ดังนั้นอันนี้ก็ให้เป็นไอเดียนะให้เป็นไอเดียในหลายคน ว่าลองโหลดเข้าไปเล่นดูนะคะอย่างที่บอกนะคะอย่าไป สิงสถิตแค่ที่เดียวนะคะ เราจะไปสิงสถิตแค่ที่เดียวไม่ได้นะคะ จ้าคุณนารอนนะคะไม่ต้องไปกลัวแน่หลายคนพอพิมพ์ลงคลิป เตือนภัยหลายคนก็ไม่กล้า เดินสายฟอร์มหรอกคุณคนดีมันก็มีคนไม่ดีมันก็มีเราก็เลือกเอา พิจารณาเอานะคะอย่างที่บอกว่าเฮ้ยฝรั่งเขาเอาเปรียบเราต่างชาติเอาเปรียบเราคุณไม่ทำตัวให้เขาเอาเปรียบก็ไม่มีใครมาเอาเปรียบคุณนะคะอย่างนี้หลายคนผู้ชายมาหาจะไปรับเนี่ยมันก็ต้องคุยกันนะคะว่าเอารถเราไปรับเนี่ยโอเค มันยังไงมาพักบ้านเรามาพักตรงนู้นตรงนี้เราออกค่าใช้จ่ายออกนู่นออกนี่มันยังไงคือมันต้องคุยกันนะผู้หญิงในหลายคนก็ไม่กล้าคุยกลัวผู้ชายเขาจะเลิกเขาจะทิ้งเขาจะอะไรต่างๆนะคะปวดหัวแทนนะสุดท้ายท้ายสุดก็มาบ่นว่าเฮ้ยเนี่ย ผู้ชายเอาเปรียบตัวเอง มันก็ your own choice นะ พูดตรงๆนะ มันก็ your own choice เลย ก็เป็นทางเลือกของคุณเองนะ โอเคนะคะ เพื่อนวันนี้ก็เจอกันแค่นี้นะ เดี๋ยวตอนเช้านะคะ ตอนเย็นจะมาไลฟ์อีกนะคะนะ เมื่อเช้านี้ไลฟ์ไม่ได้เพราะว่าไอมากนะคะ ไอมาก อากาศมันเย็นแล้วก็ไอ มัน บางคนเขาก็ไม่อยากที่จะบล็อกนะคะ การบล็อกมันก็คือเป็นการทำร้ายจิตใจกันในไกลๆนะ พูดตรงๆนะ ก็เหมือนกับ มันทำร้ายจิตใจกันนะคะ ไม่จำเป็นว่าเขาไม่อยากคุยกับเรา เราก็สามารถที่จะบล็อกเขาได้ค่ะ คุณไม่อยากเห็นนะคะ ไม่จำเป็นที่ว่าเราจะต้องบล็อกกันนะคะ อย่างพิมพ์มาพิมพ์ไม่อยากคุยกับใครก็พิมพ์ก็ไม่จำเป็นต้องบล็อกนะ ยกเว้นพิมพ์เกลียดหน้ามากๆ พิมพ์ก็จะบล็อกนะ จ้าคุณจูนนะคะ เกลียดหน้ามากๆ อันนี้บล็อกนะคะ แต่หากอันไหนก็คือแค่ไม่คุยกันนะคะ <coughs> แค่ไม่คุยกันก็ถือว่าจบนะคะ ถือว่าจบ ไปดู ไม่ได้ไปส่องคอนเทนต์ใน TikTok นะคะ ก็มีอะไรใน TikTok มั่งตอนนี้ <laughs> เนี่ย มีคนมาถามนะ แต่พิมพ์จะแนะนำนะคะว่าอย่าทำ เขาบอกว่า แฟนฝรั่งของเขานั้นจะมาสร้างบ้านในที่ของตัวเอง มันจะเป็นปัญหาเวลาเลิกกัน ดังนั้นนะหากจะซื้อ หากจะนี้คุณก็ขายที่ไปนะคะ ก็ให้เขาซื้อหรือว่ายังไงก็คือมันต้องคุยกัน เพราะมันมีอีกบางกรณีหนึ่งนะ ผู้ชายมาสร้างบ้านในที่ของตัวเอง แล้วทีนี้ก็ทำสัญญาเก็บกิน 30 ปี ปรากฏว่าอยู่ด้วยกันไม่ถึงปีหนึ่งก็ทะเลาะกันเลิกกัน แล้วทีนี้มันก็ติดปัญหาในสัญญานั้นก็คือยุ่งยากยุ่งเหยิงปวดหัวปวดเศียรเวียนขมับ การที่มันจะป้องกันปัญหาทุกอย่างนะคะ ที่ดินนั้นจะต้องเป็นที่ดินที่แบบว่า ไม่ใช่ของเรานะ ไม่ใช่มรดกหรือว่าไม่ใช่ของพ่อแม่ไม่ใช่ของครอบครัวเรานะคะ ดังนั้นมันก็จะ <coughs> อ๋อนะคะ ลองทักมาดูนะคะ พี่กรวีนะคะ แต่ว่าหากให้ทางพิมพ์สมัครนะคะ ต้องจ่ายค่าสมัครนะ ต้องจ่ายค่าลงให้นะคะ เพราะพิมพ์ก็มีทีมงานในไทยนะคะ ที่เป็นคนช่วยดูนะคะ เป็นคนช่วยสมัคร หากใครจะให้สมัครเว็บเดทออนไลน์หาคู่นะคะ เป็นเว็บที่สามารถสมัครให้ได้ ค่าสมัครเว็บละ500 บาทนะคะ ที่ลงนะคะ แล้วก็จะแนะนำการเล่นให้ เพราะว่า พิมพ์ก็มีทีมงานที่เป็นคนช่วยดูช่วยทำที่ไทยนะคะ เพราะบาง account พิมพ์ไม่สามารถทำจากนี่ได้ต้องสมัครจากที่ไทยนะ ก็ลองทักเข้ามานะคะ พี่กรวีว่าติดตรงไหนนะ ไทยเฟรนลี่กับไทยคิวปิดเล่นไม่ต่างกันมากนะคะเล่นไม่ต่างกันมาก ใครมีคำถามก็ขึ้นมาได้ ใครมีคำถามอีกไหมคะ อย่างน้อยๆนะคือ เราลองดูนะคะ ว่าจะเล่นเว็บไหนลองดูกันนะคะ เห็นเขา <laughs> มาลง TikTok เขาบอกว่าไงนะ เขาบอกว่า เขาเรียกว่าอะไรนะ ก็คือผู้หญิงผู้ชายมาสร้างบ้านให้ราคา2 ล้าน แล้วผู้ชายจับได้ว่าผู้หญิงนั้นแชทกับผู้ชายไทยคบหากับผู้ชายไทยเขาตัดปัญหาโดยการทุบบ้านทิ้งเขาก็สามารถทำได้ <laughs> มันเคยมีนะแถวหมู่บ้านก็มีนะคะที่ฝรั่งจับได้ว่าคุณไม่ซื่อ พิมจะบอกนะคะว่าหากคุณไม่ซื่อนะมัน end game หมดละนะคะมัน end game หมดเราต้องการคนซื่อสัตย์เขาก็ต้องการเหมือนกันฝรั่งก็คนนะเขาก็มีชีวิตมีจิตใจมีความรู้สึกเหมือนเราเรานะดังนั้นใจเขาแล้วก็ใจเรานะคะ ใจเขาแล้วก็ใจเรา ใครมีคำถามอีกไหมนะคะมีคำถามอีกไหม เดี๋ยวพิมพ์ไปแล้วนะคะเดี๋ยวจะเอาเว็บ จากที่อื่นๆมานะคะล่าสุดไปหาของฝรั่งเศสใครอยากให้ทำ ประเทศไหนนะลองเสนอกันเข้ามานะคะเดี๋ยวจะลองไปสั่งไปดูกันนะคะเพราะฝรั่งเศสนะคะมาได้แล้วนะประมาณ5เว็บนะคะ แต่ฝรั่งเศสต้องเรียนภาษาที่3 <laughs> อเมริกาคุณไม่จำเป็นที่ต้องเรียนภาษาที่3นะหรือว่าคุณอยากเรียนภาษา Spanish นะคะก็เรียนได้นะคะก็เรียนได้ วันนี้ก็เจอกันแค่นี้นะคะเพื่อนๆก็ฝาก ขอบคุณทุกๆคนนะคะก็ ราตรีสวัสดิ์นอนหลับฝันดีกันทุกคนนะคะวันนี้ก็เจอกันแค่นี้ขอบคุณค่ะ